อัปเดตข่าวเช้าวันที่ สอง มีนาคม หกห้า เช้านี้ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนประจำปี หกห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวเช้านี้วันที่ สอง มีนาคม หกห้า วันนี้ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนปี หกห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม ก็อากาศก็จะร้อนขึ้นนะครับท่านผู้ชม อุณหภูมิเฉลี่ยในตอนตอนกลางวันจะสูงขึ้นนะครับ เฉลี่ยแล้วจะประมาณที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปครับผม ซึ่งตอนนี้ผมทำคลิปนะครับ เช้าวันที่ สอง มีนาคม อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ท่านผู้ชม น่าจะร้อนขึ้นตามลำดับนะครับ ท่านผู้ชมครับ ยังมีข่าวมาแจ้งกันอีกนะครับผมก็คือ ตอนนี้นะครับก็มีการประกาศเตือนภัยระดับ สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเว้นระยะห่าง การแจ้งเตือนมาตรการช่วงนี้นะครับ ก็จะมีที่สำคัญดังนี้นะครับผม ก็คือการงดเข้าสถานที่เสี่ยงนะครับ การงดทานอาหารร่วมกัน ดื่มโซดาในร้าน เลี่ยงไปซื้อของที่มีคนจำนวนมากครับ เช่นตลาดห้าง เลี่ยงใกล้ชิดกับคนอื่นนอกบ้านครับ งดร่วมกิจกรรมกลุ่มตามเกณฑ์ต่างๆ มาตรการทำงาน work from home นะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ หากจำเป็นก็ให้ใช้รถยนต์ส่วนตัวครับผม การเลี่ยงเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ ก็หากมีการเดินทางเข้าประเทศก็จะมีการมาตรการสถานที่กักกันนะครับ กักตัวก็แล้วแต่ว่าจะมีมาตรการในช่วงนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ติดตามข่าวสารกันในสถานที่ที่ท่านจะไปหรือว่าจังหวัดของท่านว่ามีการประกาศมาตรการอย่างไรกันบ้างนะครับผมอย่างผมอยู่จังหวัดลำพูนก็อาทิตย์นี้นะครับวันที่ สี่ มีนาคม หกห้า ก็มีการงดถนนคนเดินนะครับในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม หกห้า ของชาวจังหวัดลำพูน แต่ละพื้นที่ก็จะมีการประกาศออกมานะครับ แต่ละข่าวก็ ติดตามข่าวสารแต่ละจังหวัดด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคนละครึ่งเฟสสี่ณตอนนี้นะครับคนละครึ่งเฟสสี่ยังมีวงเงินคงเดิมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมยังไม่มีการประกาศเพิ่มเข้ามานะครับใครที่ใช้วงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทหมดแล้วนะครับก็คือหมดเลยท่านผู้ชมในช่วงนี้แต่ถ้าหากใครยังใช้ไม่หมดนะครับก็จะสามารถใช้ต่อไปได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า นะครับสำหรับโครงการช่วงนี้นะครับและก็อีกสองโครงการก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรประชาชนซึ่งก็จะเป็นเราชนะกลุ่มพิเศษที่รับสิทธิ์วงเงินซื้อสินค้าผ่านบัตรประชาชนนะครับผมวงเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็วงเงินเพิ่มกำลังซื้อของผู้ถือบัตรประชาชนนี้นะครับได้รับเดือนละสองร้อยบาท อ่าสามเดือนด้วยกันคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งมีนาและก็หนึ่งเมษายนนะครับก็จะเป็น การเยียวยาในช่วงนี้นะครับผมจนถึงวันที่สามสิบเมษายนหกห้าการใช้จ่ายในช่วงนี้นะครับหากพ้นระยะนี้ไปก็จะมีการประกาศการเยียวยาอื่นๆอีกหรือไม่อย่างไรต้องคอยติดตามข่าวสารกันด้วยนะครับส่วนการเปิดรับสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนกลางปีหกห้านี้นะครับผม โอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันเช้าวันนี้ สอง มีนาคม หกห้า นะครับ พื้นที่ของท่านอากาศร้อนขึ้นแล้วอย่างไร เพราะว่าวันนี้ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ก็รายงานสภาพอากาศการในทราบที่ใต้คลิปนั้นครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ